Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. วันนี้เราจะเรียนเรื่องฮูรุฟ การผสมคำฮูรุฟลานะ ลา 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 ฮูรุฟที่มีฟัตฮะห์อ่านเปิดปาก ตัวลามก็คือ ลา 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 เมื่อผสมคำ เราจะผสมคำ ฮูรุฟลานี้จะติด จะเลี้ยวนะ นี่ จะเลี้ยวได้ ลา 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 ส่วนมากเด็กๆ จะอ่านว่าอาตัวนี้ เพราะจะคล้ายกัน แต่ให้จำไว้ว่าตัวอาจะไม่ติดนะ จะยืนอยู่โดดๆ อยู่ตัวเดียว เหมือนตัวนี้คืออา เนี่ยจะไม่ติดกันนะ แต่ถ้าลาทุกกรณี ถ้ามันจะติดกันก็คือเนี่ย จะเลี้ยว ก็คือลา ลา ลา สามตัว ลา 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 ลาอานา ตอลาบา ดาคอลา ลาซาอา ซาลาฟา ฟาซอลา ลาฮาซอ คอลาดา มาซาลา ดูลาตัวนี้ให้ดี ลา นะ ยอเลี้ยว ตัวนี้ลา ทวนอีกครั้ง ลา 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 ลาอานา ตอลาบา ดาคอลา ลาซาอา ซาลาฟา ฟาซอลา ลาฮาซอ คอลาดา มาซาลา ลา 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 ลาอานา ตอลาบา ดาคอลา ลาซาอา ซาลาฟา ฟาซอลา ลาฮาซอ คอลาดา มาซาลา ตัวมา มา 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 เมื่อผสมคำ ยอเอาแค่หัวของยอนะ นี่ ตัวมาหัวจะอยู่ด้านล่าง อยู่ข้างหน้าก็หัวอยู่ด้านล่าง ตรงกลางก็หัวอยู่ด้านล่างนะ ให้จำไว้ มา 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 มารอจา ญะมาอา คอตามา มาซาลา ฮามาลา ฮากามา มานาอา อามารอ ซอลามา Ma, ma, ma. Ma, ma, ma. Maraja, jama'a, khatama, masala, hamala, hakama, mana'a, amara, zalama. ทวนอีกครั้ง Ma, ma, ma. Ma, ma, ma. Maraja, jama'a, khatama, masala, hamala, hakama, mana'a, amara, zalama. Alhamdulillah.